สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน A Amulet Online ร้านพระเครื่องที่มีการแบ่งปันความรู้ แบ่งปันพระเครื่อง และเช่าหาพระเครื่องนะครับ วันนี้มีพระเครื่องที่จะนำมาแบ่งปัน ท่านชอบองค์ไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับ เชิญครับ องค์แรกนะครับเป็นพระสมเด็จปิลัน เป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูง เป็นพระเครื่องที่สร้างในสายวัดระฆัง พระพุทธบาทปิลันนะครับเป็นศิษย์เอกของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ซึ่งก็ท่านก็ได้ช่วยสมเด็จนะครับในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ วัดบางขุนพรหม แล้วก็วัดเกตชัยโยนะครับ และต่อมาท่านก็สร้างพระเองนะครับ โดยเป็นพระเนื้อผงใบลาน สีเขียวอมดำนะครับ กล่าวกันว่าได้รับผงพุทธคุณจากสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีมาด้วย เพราะฉะนั้นก็หลายท่านเนี่ยนะครับที่ทราบเกี่ยวกับประวัติการสร้าง ท่านก็เรียกว่าพระสองสมเด็จนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่มีผงพุทธคุณของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี แล้วก็เป็นพระเครื่องที่สร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์ทัดนะครับ ในสมัยที่เป็นดำรงตำแหน่งเป็นพระพุทธบาทปิลัน แต่ชื่อที่นิยมเรียกกันก็คือพระปิลันนะครับ สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพ มีความสมบูรณ์นะครับ ไม่มีหักซ่อม มีคาบไขขึ้นคุมทั่วทั้งองค์พระนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง สำหรับพุทธคุณของสมเด็จปิลันนะครับ ก็คือเมตตามหานิยม โชคลาภโภคทรัพย์ แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ใช้แทนพระสมเด็จได้เลยครับ ครับมาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ พระสมเด็จปิลันทน์เป็นพระเนื้อผงใบลานสี เขียวอมดำนะครับ เราจะเห็น คราบ กรุนะครับ ที่ผุดขึ้นมาจากเนื้อพระเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะของ คราบไข สีเหลืองอมขาวนะครับ ที่ใต้ฐานพระเนี่ยจะเห็นความเข้มข้นนะครับ ของลักษณะของ คราบกรุนะครับ นะครับ สีเหลืองอมขาว มีความฉ่ำใสคล้าย ไขวัวนะครับ ที่คลุมอยู่ทั่วทั้งองค์พระก็ลักษณะสีเดียวกันนะครับ แต่ว่าบางกว่า เนี่ยนะครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ พระอายุร้อยกว่าปีนะครับ สร้างประมาณปี พศสองพันสี่ร้อย สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ เห็นคราบ ไขสีขาวอมเหลืองคลุมทั้งองค์พระ องค์นี้เป็น พระที่ ดูง่ายนะครับ เนี่ยนะครับ คราบ ไขอมเหลืองที่ลักษณะเป็นไขวัวนะครับ เรียกว่าดูง่ายสบายตา ท่านใดสนใจก็ ทักมานะครับ องค์นี้ไม่มีอุดซ่อมนะครับ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับก็เชื่อว่าท่านคงได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับ พระสมเด็จปิลันทน์ พิมพ์ปกโพ นะครับ สมบูรณ์ไม่มีอุดซ่อม เป็นพระที่อยู่ในสภาพสวยนะครับ แท้ดูง่าย ถ้าท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ยินดีต้อนรับด้วยความจริงใจครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ